สงสัยทองกวาวกับไอ้คราวมันจะอยู่แถวนี้แน่เลย
กล้าสาบานมองไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นไงไม่เห็นไงอย่าให้รู้นะว่ามันอยู่แถวนี้กับไอ้ทองกวาวไอ้คราว มันแอบมาหลับอยู่กับไอ้กี้ทองกวาวที่นี่ เดี๋ยวเจอเราเดี๋ยว สองเม็ดโอ้ย หลับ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 
โอ้ยมึงยิ่งใส่หลายเม็ดกูยิ่งนอนไม่หลับ
เออ
เดี๋ยวมันโดนตา
เฮ้ย กูแม่น หลับหลับหลับ
เดี๋ยวโดนตา
ไม่ทนหลับหลับดิ
คุณต้องเชื่อไหมเนี่ย
เออหลับ
เออ
มึงก็เอาสักใกล้เลย
เออ
เขาบอกว่าแม่นไง
เนี่ยเล่นอะไรไม่ปรึกษาเนี่ยเอาทำไมเนี่ย
เออ เป็นอย่างเงี้ย
แล้วกว่าผมกูจะขึ้นจะนิดจะหน่อย เนี่ยมึงรวยขนาดนี้มึงไปเปลี่ยนทรงผมไป
เออ
ไอ้เขา
ไอ้จัด
เองก็รู้ว่าฉันน่ะแอบรักทองกวาว
แต่ฉันไม่ได้รักพี่เจิดเลย
อยู่ด้วยกันก็รักกันเองแหละ
โอ๊ย
ผู้หญิงเขาไม่ได้รักแกทำไมต้องขืนใจเขาด้วยวะ
เออ เออ
ฉันรวยไง
รวยแกหัดมีน้ำใจสิวะรู้จักเพื่อนมนุษย์ไหม
มามา เออเออ
ฮะ
เออ พี่คราวพี่คราวอย่าขึ้นเสียงสิ
โอ้ไม่ขึ้นเสียงกันสี่ห้าเม็ดแล้วเนี่ย
ฉันจะยึดที่นาของแก
อุ้ย
สิบสามตารางวามึงยังเอากูอีกเหรอ
เอาหมดแล้วแหละ
เฮ้ยแกอย่าไปยิ้มตรงจักรยานนี่
ทำไมอ่ะ
ฉันมองไม่ออกอันไหนจักรยานอันไหนฟันแก
ไอ้เจิดกลับไปเถอะ
มันก็ชอบเราเล่นเนี่ยมันแย่เราอะ
พี่เจิด
ไอ้จัด ไอ้ตรงนี้มันเนื้ออ่อน
ก็กูเล็งเนื้ออ่อน เออ
มึงคิดว่าเออเพื่อนน้องนุ่งจะเจ็บเนี่ย
เออ
ไม่ไม่รู้สึกหรอก
ใช่แกไม่รู้สึกหรอกฉันก็อยากจะให้แกรู้สึก
เออ
อะไร
แล้วถ้าแกรู้สึกแล้วอ่ะแกจะได้รู้บ้างไง
อะไรเนี่ย วางวางอะไร
อ้าวมึงวางดิ
เออเอา เอาดิเอาดิ
แค่ปลากูไม่บอดหรอกแต่นี่กูเต็มเต็มเลย อ่านี่มาดิ
อ่าฉันไม่เล่นแล้วงั้นน่ะ
เออฉันก็ไม่เล่น
เออ ออกจากที่นาฉันไป
ฉันไม่ไป
แล้วควายเนี่ยฉันก็จะยึด
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะเท่แล้วนักหนาดิฮะ
ใครจะทำควายฉันไม่ได้นั่นแหละ
โอ้ ไอ้เขามึงแบกควายลอยเลยเนี่ย พละกำลังมึงใหญ่มาก
พี่เจิดกลับไปเถอะ อ้าว
วาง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 
ฉันจะเอามันไปชนไว้
วางเลย
โอ้ย
เออ
มันเสียไหมเลยของสวยๆ
<laughs> อ๋อจะเอากลับไปนครนายกเหรอ
เออ
อ๋อโอเคโอเคได้
โอ้
แกใส่หัวออกจากที่นาของพ่อฉันซะ
ฉันไม่ไปไหนนะเลยเจิด
โอ้ย
ใจสออะแค่แค่นี้ก็ใจสออะ
ใช่พูดใจสอง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ได้ยินเขาบอกแล้วเขาจะเอากลับไปที่สวนเขานครนายก
ก็ก็เออก็
มันขาหักแล้ว
เอากาวทาได้
หัวขอนะเออเทงกูขอ
เออขอเมื่อกี้เขาอุตส่าห์ยกยกออกมา
ของมันสวยๆงามๆและทำมาตัวละหมื่นกว่าบาทเนี่ย
เออเท่ง โอ้ย โอ้
ไปพันกว้าง
ลงลงลง
ดีหัวมันไม่ฟาด
ปืนกูหักหมดเลย
เวรกรรมไงไอ้เจิด
ใช่
ไอ้เจิดตัวนี้กูขอเถอะวะ
อ้าวเหรอ
เออขอขอไปเก็บที่เก่า เก็บนู้น
โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยไม่ทันแล้ว ระวัง ระวัง
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
อีนกแกใช่ไหม ฮะ
เออ
โอ้ย ยังทันอยู่
นี่แกแกล้งฉันเหรอ
ถามจริงมึงไม่เหนื่อยไงวะไอ้เจิด
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เล่นกับกูเลิกยาก
อะไรมึงไปโมโหอะไรมาวะมึงมีปัญหาทางบ้านไหมเนี่ย